อ๋อ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม และวันนี้อยู่ในรายการสายหลอนแค่อยากเล่า part ที่ห้าสิบสามกันแล้ว โอ้ย วันนี้เรามาในสไตล์เด็กแว้น เอ้ย เด็กแว่น ที่ไม่ใช่เด็กแว้นนะครับ อะไรวะเนี่ยแม่งฟันเหลืองด้วยอืม ผมแปรงฟันอยู่นะแต่ว่าผมแปรงก่อนกินข้าวไงมันก็เลย เออสั่งงี้ <laughs> พูดเหี้ยไปแล้วไม่เกี่ยวกันนี่ไม่เกี่ยวกันเรื่องนี้ โอเค คนต่อไปก็ โทคุฮิ โซระนะครับ ชื่อเล่นของเธอโซระมารุนะครับ มารุซังโอเคนะครับ ไอดอลที่เธอให้เสียงพากย์มีเยอะมากเลย ยาซาวะนิโกะ ยาซาวะ โคคา ยาซาวะโคโคโร ยาซาวะโคทาโร่นะครับ ไม่ไม่โคทาโร่ก็โคทาโร่นะครับประมาณนั้น วันเกิด ยี่สิบหก ธันวาคม หนึ่งเก้า แปดเก้า อายุ สามสิบสอง ปี ราศีมังกร กรุ๊ปเลือดโอ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ที่ติดตามผมก็ ขึ้นให้เหมือนเดิม ข้อมูลย่อนะครับ โทคุฮิโซระเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม มีน้ำมีเสียงน้ำมาแล้วคศหนึ่งเก้าแปดเก้า ในเมืองมินามิ โบโซนะครับ จังหวัดชิบะนะครับ เธอมีน้องชายหนึ่งคน เธอจบจาก
Dwango Creative School.
โรงเรียนสร้างสรรค์ดีดับบลิวังโก้
ขออนุญาตใช้บอทนะครับ ใช้บอทเยอะ ลืมลืมบอกไว้ว่าใช้บอทเยอะนะครับรอบนี้ โรงเรียนฝึกการแสดง และร้องเพลงดำเนินการโดย
Mages, Incorporated.
ผู้วิเศษอิงค์
เธอเป็นแฟนตัวยงของ
Neon Genesis Evangelion.
นีออนเจเนซิส อีแวนเกเลียน
และตัวละคร
Asuka Langley Soryu.
อสุก้าแลงลี่โซริว
ที่เธอเคยแต่งตัวคอสเพลย์บางครั้งเธอ ให้เครดิต
Miyamura Yuko.
มิยามูระยูโกะ
ผู้พากย์เสียง
Asuka.
อาสึกะ
ที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เธอมาทำงานในสายอาชีพนักนักพากย์ ในเดือนเมษายน สองศูนย์หนึ่งสอง เธอทำงานเป็นไกด์ไลน์ในบ้านเกิดของเธอ อาหารโปรดของเธอคือ
Pepsi Nex.
เป๊ปซี่เน็ก
ข้าวขาว แซลมอน และเนื้อ และ เอ้ยและเนื้อแล้ว เธอไม่ชอบไข่ต้ม เต้าหู้ และน้ำมะเขือเทศครับผม จบไปแล้ว ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย